สวัสดีครับวันนี้ผ่านมาผ่านไปนะครับ เราก็อยู่กับบันได 16 ขั้นนะครับ ซึ่งผมก็ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็มีน็อต ชิ้นส่วนประกอบนะครับ ก็มีน็อตให้น็อตนะครับน็อตหกเหลี่ยมแล้วก็ตัวเมียตัวผู้นะครับ สอดไป นะครับ ประกอบแล้วก็มีฐานนี้ครับประกอบเรียบร้อยนะฮะ ก็เรามาดูความสูงนะครับ เปรียบเทียบกับไม้เมตรนะครับผม ฮะไม้เมตรนะครับ ก็ โอเคนะครับ1 เมตรนะฮะ1 เมตร1 เมตรนะครับ ความสูง 1 เมตรกับอีกประมาณ 20 นะฮะเมตรประมาณ 20 ส่วนความกว้างก็ ประมาณ 30 นะครับ30 เซนนะครับ คร่าวๆนะครับผมก็ รูปทรงก็แข็งแรงนะฮะแข็งแรง บันไดนะครับ 9 บันได ถ้าตัวใหญ่ผมตัวใหญ่หน่อยก็นะฮะความกว้างนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง มือนะครับผมแล้วก็ ข้อนะครับก็ประมาณแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไงให้เห็นชัดนะครับแป๊บนึงนะโอเคครับถ้าเปรียบเทียบได้เห็นชัดที่สุดก็ขั้นบันไดก็ เนี่ยครับราวๆ1 เหรียญบาทนะครับก็ราวๆ1 เหรียญบาทนะครับ ความหนาความกว้างนะครับ ประมาณเท่านี้นะฮะผม1 เหรียญบาทนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะกางแต่ละสเต็ปต่างๆให้ดูส่วนเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกออกมาว่ากลไกข้างในทำงานเป็นยังไงนะฮะนี่ข้อต่อ นะครับมีความแข็งแรงนะครับ นะแข็งแรงสูง1 เมตร ฮะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ โอเคครับเมื่อกางออกมาแล้วนะฮะ16 สเต็ปนะครับ ก็ นะฮะเป็นนี่ เรามาดูตัวสปริงกลไกการทำงานของล็อกนะครับ ก็นี้ก็จะเป็น วัสดุโลหะนะครับ คือแบบประมาณว่าเราต้องโยกออกแรงนิดนึงเขาจะกดคลายล็อก ตอนที่คลายล็อก คือเราก็สามารถงอได้นะฮะ เขาจะกดตรงนี้หน่อยฮะเห็นนะครับ กดตรงนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดถ้าตรงนี้ดังคลิกก็คือเราสามารถ กดคลายล็อกได้ แต่ถ้าแบบว่าไม่ดังเราก็ขยับเพื่อให้มันล็อกกันนะครับผมเนี่ยงัดขึ้นมานะครับ นะฮะ กด เขาจะดังนะครับ นี่เอาใหม่ดังโอเคนะครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็ วัสดุตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียม แต่ก็คือสังเกตว่า ตัวสปริง เป็นลวดนะครับ ถ้ายังไงก็ระวังการติดของอะไรสักอย่างนะฮะการเข้าไปติด ตัวกดสปริงเป็นลวดแล้วตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับผม เชื่อมลงมานะครับ ก็ ขั้นบันไดนะครับ ได้ครับ ผมทดสอบในการขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับเท้าผมนะครับ ก็รู้สึกว่าต้องใส่ถ้ายังไงจะเจ็บเท้านิดนึงต้องใส่รองเท้าที่เป็นผ้าใบนะครับหรือรองเท้าที่มีความหนา นะฮะ ก็ กำมือก็พอดีนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีแผ่นเพลทมาให้นะครับการทำนั่งร้านคงต้องหาไม้หรือแผ่นเพลทอะไรมาลองสักอย่างนะครับในตั้งหนึ่งนะการขึ้นนะครับ การขึ้นสองเท้านะครับสองเท้าก้าวขึ้นมานะครับ ก้าวขึ้นมาขยับขึ้นมานะครับ เหมือนข้อต่อแข็งแรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมุมอื่นๆนะครับว่าความสูง เวลาตั้งเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว เป็นแบบไหนนะครับผม สังเกตนะครับว่าตรงนี้จะมี ความคมอยู่นิดนึงนะครับเวลาลงบันไดหรือจับอะไรงี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับการบาดได้นะครับผม ครับแล้วก็ ขดลวดก็ระวังแต่พูดถึงแล้วก็ แข็งแรงนะครับในมุมของนั่งร้านนะครับผม ในมุมของนั่งร้าน ครับโอเคครับก็ ส่วนในมุมของมุมสามเหลี่ยมนะครับตั้งขึ้นมานะฮะระดับนี้นะครับก็ เปรียบเทียบกับตู้เสื้อผ้าก็สูงมาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะวัด ไม้เมตรให้ดูอีกทีหนึ่ง สังเกตนะครับข้อสังเกตคือ ด้านของวงกลมตรงนี้มันอยู่ด้านนอกนะฮะ เวลาลงบันไดควรระมัดระวังนะครับ ใส่กางเกงหนาๆหน่อยนะฮะเพื่อความมั่นคง ของตัวเองแต่ก็ขึ้นจากที่ทดสอบมานี่ก็ไม่โยกนะครับสามารถพยายามให้ไอ้ล็อกเนี่ยมันดังคลิกนะฮะให้มันล็อกให้แน่นหนานะให้ทุกตัว ใช้งานคนเดียวควรมีคนที่ ตรวจสอบนะครับล็อกให้แน่นหนา นะฮะล็อกให้แน่นหนาแล้วก็ทางตอนลงนี่ ควรใส่กางเกงขายาวเพราะตรงนี้มีความแหลมคมหน่อยนะครับ เขามีข้อระมัดระวังไว้ตรงนี้นะฮะยังไงก็นะมีข้อระมัดระวังนะครับ ให้ล็อกนะครับแล้วก็รูปประกอบต่างๆของ การใช้งานมีสเต็ปให้เขาในคู่มือก็จะมีบอกนะครับ นะ ฮะล็อกเนี่ยถ้าไม่ล็อกเนี่ยเราก็จับให้เขาล็อกนะครับเพื่อจะได้ความมั่นคงนะครับให้เขาไปอยู่ตัว L ตำแหน่งตัว L นะครับ O ก็ Open L นี่คือล็อกนะฮะ อันนี้ล็อกแล้วนะครับด้านนี้ไม่ล็อกก็ทำให้ล็อกนะครับผม ครับ โอเคครับเปรียบเทียบกับระดับความสูง จากไม้เมตรคร่าวๆนะครับ ก็ ผมคิดว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับยังไงก็เป็นคร่าวๆแล้วกัน ประมาณ2เมตร 2 เมตรนิดๆนะครับไม่ถึงระดับ3เมตรนะครับ2เมตรนิดๆ2เมตรกว่าๆนะครับไม่ถึงระดับ3เมตรนะครับเดี๋ยวผมต้องเลื่อนบันไดเข้าหาตู้นะครับ โอเคครับก็เปรียบเทียบนะฮะกับความสูงระดับตู้ก็ราวๆ2เมตร 2เมตรกว่าๆนะครับ จะให้เห็นระดับ นะ ซึ่ง ก็ใช้งานในบ้านได้ปกติเพราะเขาสามารถกางได้หลายรูปแบบนะครับกางทับยาวขึ้นไปอีกนะครับ บ้านผมจะเป็นมุมสูงหน่อย นะฮะก็มุมสูงนะครับเดี๋ยวเราลองกางแบบ ระดับยาวนะครับว่าจะอยู่ที่ระดับไหนนะครับ แต่เขาไม่แนะนำให้เราไปยืนตรงนี้นะครับเพราะอันตรายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะครับก็รีวิวผ่านมาผ่านไป ตามภาษา ซื้อของมาใช้ในบ้านนะครับเผื่อใครจะใช้ก็แข็งแรงดีครับเดี๋ยวผมลองกางระดับอื่นนะครับผมครับโอเคครับสำหรับมุมมองแบบพาดนะครับ ก็ เราดูนะครับแบบต่อตรงๆนะฮะก็นี่บ้าน ครับเลยชั้น2ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็ราวๆน่าจะถึงประมาณหน้า6เมตรได้นะครับ6เมตร ราวๆเนี่ย5เมตร6เมตรได้นะครับชั้น2นะครับ บ้านพาดยาว ซึ่งถือว่ามีความอเนกประสงค์มากนะครับก็ แต่คือถ้าแนวตรงแบบนี้ต้องอาจจะให้ใครสักคนหนึ่งช่วยจับนะครับเพื่อความปลอดภัยกันที่แบบบันไดจะหงายขึ้นไปด้านบนสุดแล้วหงายหลังลงมานะครับ นะ ครับ ตัวสลับนะครับ ยาวขึ้นไปนะครับ16ขั้นนะครับผม อเนกประสงค์ครับแนะนำก็ซื้อติดบ้านได้ ก็มีข้อควรระวังแค่ ตรงปลายแหลมๆอะไรพวกนี้นะครับ มันจะอาจจะ โดนบาดได้นะครับ แต่ไม่แหลมไม่ลากเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ถ้ามีใครสักคนช่วยจับตรงฐานนี้ก็โอเคนะครับ safety หน่อยอย่าพยายามใช้คนเดียวนะฮะสูงมากนะครับ ทำงานได้หลากหลายแล้วก็ใส่ท้ายรถเก๋งได้นะครับ น้ำหนักไม่เท่าไหร่เวลากางมาก็ได้หลายรูปแบบนะครับ ไงก็ เดี๋ยวลองกางแบบอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูนะครับผม ครับโอเคครับส่วนอีกทรงรูปแบบหนึ่ง เราก็จะได้มุมนี้นะครับซึ่งเห็นไหมครับว่ามีความสูงมากนะครับ มีความสูงมากมุมนี้นะครับแล้วก็ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าออกทรงนี้คือต้องให้คนช่วยจับนะครับ คนเดียวนี่ผมรู้สึกว่าอันตรายมากๆนะครับมีคนจับแล้วก็พยายามดูตำแหน่งนะครับ ว่าล็อกเรียบร้อย L L หมดทุกด้านนะครับ แล้วข้อระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งตอนที่เอาบันไดลงมาเนี่ย นะ ถ้าเราจับตรงนี้แรงไม่มีหงายหลังนะครับเพราะตรงนั้นน้ำหนัก มีส่วนน้ำหนักเยอะเขาก็จะหงายไปอีกข้างเลยถ้ามีสิ่งของก็เกิดความเสียหายได้ยังไงตอนเอาลงนี่ พยายามหาคนช่วยจับนะครับหรือฐานที่มีความแข็งแรงนะครับ บันไดอเนกประสงค์มากครับดีมากนะครับเหมาะคุ้มค่าซื้อไว้ติดบ้านนะครับ ก็มีความสูงบ้านผมสูงมากนะครับสูงเปลี่ยนหลอดไฟได้สบายเลย แล้วก็ ไม่ต้องใช้นั่งร้านอาจจะมี ใช้งานบ่อยๆอาจจะต้องซื้อรองเท้าผ้าใบนะครับเพราะตัวนี้รู้สึกว่ามีการกดนะครับพอจัดทำเป็นมุมนี้ก็โอเคครับแข็งแรงนะ ก็ครับแข็งแรงนะครับผม ครับก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับสำหรับคนที่ ชอบซื้อของผมก็จะพยายามอัปเดตนะครับตามกำลังที่ผมมีนะครับก็ ซื้อมารีวิวเล่นๆกันนะครับ ผ่านมาผ่านไปนะครับดูกันเล่นๆ ครับบันได ยี่ห้อ ครับ10ของ นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับผมก็ Inntech นะครับ16 step นะครับ เยี่ยมมากเลยแข็งแรงแล้วก็ ใช้ระยะยาวก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็เพื่อความปลอดภัยการใช้งานในที่สูงๆควร มีคนช่วยประคองนะครับแล้วก็เวลาประกอบเดี๋ยวสักครู่นะครับผมครับสำหรับข้อมูลคู่มือนะครับก็เนี่ยครับผมขออภัยนะครับที่ขาดไปหน่อยก็ทรงนี้นะฮะแล้วก็ทรงนี้ แล้วก็ทรงนี้แล้วก็ทรงนี้แล้วก็ทรงนี้นะครับที่ปลอดภัยนะครับ ก็ ผ่านมาผ่านไปนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับสำหรับการรีวิวบันไดที่ใช้งาน 16 step นะครับก็ไว้เท่านี้ก็ ฝากเพื่อนๆที่จะใช้งานนะครับไงก็มีคนช่วยจับสักนิดนะครับเพราะทรงนี้รู้สึกผมจับคนเดียวเนี่ยถ้าผมพลิกลงมาแล้วหงายหลังเลยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้น้ำหนักมันเยอะมากพอพลิกคนมาคนเดียวก็หงายหลังเลยนะฮะไงก็ระมัดระวังในการใช้งานนะครับขอบคุณมาก